หากคุณเป็นคนที่ชอบความสนุกสนาน ดิฉันขอแนะนำสถานที่แห่งความรื่นเริงบันเทิงใจ ที่นี่คุณจะได้รับของขวัญเป็นของรางวัลชิ้นโต เวลาที่คุณหิว คุณก็สามารถมาหากินได้แถวนี้ และที่สำคัญ เวลาที่คุณร้อนก็สามารถมาเล่นน้ำได้ด้วยค่ะ โอ้โห คุณพี่ร้อนมากเกินไปหรือเปล่าคะนั่นน่ะ เออใจเย็นนะ ฉันไม่ได้กดดันนายนะ แต่ว่า เงียบๆหน่อย คนกำลังใช้สมาธิ เอาล่ะ ฉันจะต้องคีบได้ ได้ไหม ได้ไหม มันเลื่อนลงไปแล้ว เอาจะไปไหนอะไปแลกเหรียญแป๊บนึง เฮ้ย อย่าเพิ่งไปกลับมาลุ้นด้วยกันก่อน เออ นี่คือไม่ได้ใช่ปะ สงสัยพี่ต้องลงมือคีบเองนะทุกคน มาดูกันว่าพี่ซีจะทำได้หรือไม่ คีบลงไป จากนั้นก็ ว่าแล้วว่าพี่อะต้องอ่อน เฮ้ย ใจเย็น พี่ขอโอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งครั้ง มา ทีเนี้ยต้องได้แน่ๆ นั่นไง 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 คีบแล้ว ว้าว จะได้ไหมเนี่ย คีบแล้วทุกคน ได้ ไม่ได้ ขึ้นมาแล้ว อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย กดเลย แน่ กดเลย พี่คะ นี่เราเล่นกันไปเพื่ออะไรคะเนี่ย หนูไม่เข้าใจพี่เลย ใจเย็น เราสามารถเล่นเพื่อเอาตั๋วไปแลกของรางวัล แล้วนี่วิธีการเล่นอันนี้ก็คือ เออต้องดูว่าลูกศรมันยืดไปทางไหน จากนั้นก็ยิงลูกบอลออกไปค่ะทุกคน พอลูกบอลมันเด้งไปลงรูใช่ปะเราก็จะได้คะแนนเว้ย ซึ่งมันก็มีหลายรูให้เลือก นั่นไงลงไปแล้ว เราต้องทำลายสถิติเลขนี้ให้ได้ ตอนนี้พี่ได้แค่ สองหมื่นหนึ่งพัน คะแนนเว้ย เหลือลูกสุดท้าย มา มาลุ้นกันว่าพี่จะทำได้ไหม ลงแล้ว ตรงกลาง
No! God, please, no! No! No!
ทุกคนเคยเล่นเกมนี้ปะ ไอ้ที่มันแบบกดไปแล้วใช่ปะ มันจะต้องลงล็อกอะทุกคน ดูนะว่าพี่จะทำได้หรือไม่ หยุด เฮ้ย ทุกคนเคยเล่นตู้คีบอันนี้ปะคะ อันนี้เนี่ยมันบอกว่าถ้าเกิดว่าคีบได้คะแนนเท่าไหร่ เราก็จะได้ตั๋วไปแลกของรางวัลเท่านั้นเว้ย ไอ้ฉันว่าเขาคีบไม่ได้หรอก นั่นน่ะดิ จะได้หรอ พันคะแนน จะได้จริงเหรอ เฮ้ย มันสั่น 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 เฮ้ย เงียบๆกันหน่อยได้ไหมเนี่ย มาดูกันว่าเขาทำได้หรือไม่หูคีบลงไปแล้วทุกคน จะคีบขึ้นหรือไม่ เฮ้ยไม่ได้หรอก เฮ้ย คีบขึ้นมาแล้ว เออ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 มันต้องเป็นของฉัน มันต้องเป็นของฉัน มันต้องเป็นของฉัน เออเออ ช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะว่าคุณคิดยังไง อ่ะเรื่องอย่างนี้มันขึ้นอยู่กับความสามารถส่วนบุคคลนะครับ โอ้โหทุกคนที่นี่มันมีเกมให้เล่นเพียบเลยนะคะอย่างอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราชนะเราจะได้ตั๋วทั้งหมด หนึ่งพัน ใบเลยนะเว้ยมาดูกันว่าพี่จะทำได้ไหมอันดับแรกเราเลือกห้องก่อนจากนั้นวิธีการเล่นเกมนี้นะคะนั่นก็คือเราจะต้องคลิกให้ตรงกับที่ผลไม้มันอยู่ใกล้ๆปุ่มเอ้างงอะดิไปดูเลยวิธีการเล่น มาเร็วๆเหอะเร็วๆเหอะอย่าช้ามันเหมือนเกมเกมหนึ่งเลยทุกคนที่แบบฟันผลไม้เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเออมาดูกันว่าพี่จะทำได้หรือไม่ต้อง จัดการกับผลไม้ให้ได้ทั้งหมดสิบห้าผล เวลามันก็กำหนดอยู่สิบแปดวิเฮ้ยเฮ้ยอีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวโอเคโอเครอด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 ไหม โอ้ยเวลาเหลือเฟือโอ้โหเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ยังค่ะทุกคนเกมมันยังไม่จบเว้ยเราจะต้องทำการเล่นต่อไปเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะอันนี้ต้องคลิกแอปเปิลให้ได้ยี่สิบผลภายในเวลาแค่นิดเดียวเอง มาพร้อมสิบห้าวิ สามอันสี่อันห้าอันหกอันเจ็ดอัน แปดอันเก้าอันสิบอันโอ้โหโหเวลามันเดินเร็วมากมันเดินเร็วเกินไปแล้วเฮ้ยมันมีระเบิดมันมีระเบิดโอเคเรายังรอดอยู่ค่ะทุกคน มันก็ไม่ได้ยากนะ เรียบร้อย น่าจะจบหรือยัง ยังไม่จบเว้ยทุกคน อันนี้น่าจะเป็นตาสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราชนะเราจะได้ หนึ่งพัน ตั๋วเลยนะเว้ยมายี่สิบแปดเมลอนภายในยี่สิบวินาที เอาแล้วไงทุกคนจะรอดหรือไม่มาลุ้นกันนี่ไงมาแล้วแตงโมบักแตงโม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเวลาจะหมดเวลาจะหมดยี่สิบแปดเหรอสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเฮ้ยเก้าวิเก้าวิขึ้นมาสักทีดิวะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนได้แล้วได้แล้วอีกอีกประมาณห้าผลห้าผลสองวิ ในที่สุดพี่ก็ทำได้ทุกคน ผู้ชนะได้แก่ คนที่ยืนอยู่หน้าตู้ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณได้รับแจ็คพอตชนะเลิศหนึ่งพันตั๋วไปเลยครับ โอ้ยสุดยอดไปเลย ว่าแต่หนึ่งพันนี่เอาไปทำอะไรได้บ้างอะเออนั่นน่ะดิเดี๋ยวไปดูนะคะว่ามันมีของรางวัลอะไรให้เราแลกนะคะทุกคนแต่พี่คิดว่า หนึ่งพัน ใบอะมันยังน้อยไปเว้ยเดี๋ยวขอแวะเล่นอะไรอีกแป๊บนึงก่อนนะนี่ไงทุกคนนี่ไอ้วงล้อวงล้อนี้นะคะเราจะต้องทำการหมุน ให้มันได้คะแนนมากที่สุดนะคะเดี๋ยวพี่ซีจะทำการหมุนนะคะสามชุดพร้อมกันเลยมาดูกันว่าโชคจะเข้าข้างพี่หรือไม่ ทุกคนเคยเล่นของจริงปะโชคไม่ค่อยเข้าข้างเราเท่าไหร่แต่ในเกมมันต้องเข้าข้างเราดิวะหยุดแล้วได้ห้าสิบ อีกวงล้อหนึ่งได้อะไร เออห้าสิบอุ้ยอันนึงได้ตั้งห้าร้อยทุกคนโอเคห้าร้อยยังมีลุ้นนะคะเขาให้เราเล่นฟรีหนึ่งรอบค่ะเดี๋ยวเรามาหมุนฟรีตรงนี้นะคะเป็นโบนัสค่ะทุกคนโอเคยังพอได้อยู่กดเลยมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่พี่อยากได้ หนึ่งพัน จะได้แบบรวมกับเมื่อกี้ใช่เป็น สองพัน อะไรแบบนี้ทุกคนหมุนแล้ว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  วงล้อเสี่ยงโชคได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ทุกคนคิดว่าได้เท่าไหร่คะ ขอให้ได้ หนึ่งพัน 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 เออเออได้สิบเองเหรอ บ้า
Oh my god!
เฮ้ยทุกคนตรงนี้มันมีเกมเว้ยมันจะมีลูกกลมๆเห็นไหมวิ่งไปค่ะเราจะต้องกดให้ตรงกับ ที่เราเล่นค่ะทุกคนสีชมพูคือที่พี่ต้องกดตำแหน่งนี้ แล้วดูโอ้ยมันเร็วมากแล้วมันก็แหลกด้วยอะไรเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกดกด เออทุกคนสรุปเราไม่ได้วะเฮ้ยมันยากจังอันนี้ดีกว่านี่เราจะต้องทำการกดสีให้ตรงนะคะจนกว่าจะครบวงโดยสีที่พี่จะเลือกในวันนี้นะคะเขาให้เลือกก่อนว่าจะเอาสีอะไรใช่ปะพี่ขอเลือกเป็นสี สีอะไรดี สีสีส้มไหม อ้าวเฮ้ยมันค้างแป๊บนึงอะไรเนี่ยต้องเป็นสีส้มทั้งหมดนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าส้มแล้วมาแดงอย่างเงี้ยไม่ได้เข้าใจปะโอเคเดี๋ยวกดเล่นใหม่นะคะ แรกเริ่มเราอยากได้เป็นสีที่แบบว่ามองง่ายๆค่ะเอาเป็นสีฟ้าแล้วกันทีนี้เราก็รอค่ะจนกว่าสีฟ้าจะขึ้นชมพูไม่ใช่อย่าไปกดอย่าไปกด อ่ะสีเขียวไม่ใช่ ชมพูไม่ใช่เฮ้ยสีฟ้าเออกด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 หูยบางทีมันขึ้นต่อกันทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วต้องกดเฉพาะตอนที่เป็นสีฟ้าเท่านั้นนะคะ สีแดงไม่ใช่ไม่ใช่โอ้จะ เฮ้ยอย่าโดนพี่ดิพี่กำลังตั้งใจดูอยู่ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น บอกตัวเองนะคะทุกคนว่าต้องใจเย็นๆ ต้องมีสมาธิกับวงล้อสีกระพริบนี้โอเคสีฟ้าได้แล้วค่ะเหลืออีกแค่สี่ครั้งเราจะต้องทำการกดสีฟ้าทั้งวงให้ได้ค่ะ สีชมพูแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่กดเออสีเขียวสีชมพูสีฟ้าสีอะไรเดี๋ยวโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกดอีกแค่สองอันเท่านั้นสองอันพี่ก็จะได้แจ็คพอตแล้วทุกคนอันสุดท้าย อันสุดท้าย ได้แล้วค่ะอุ้ยวงล้อหมุนนะคะต้องทำการกดปุ่มเพื่อทำการ แรนดอมรางวัลเหรอโอเคกด กดเลือกรางวัลเลยดีกว่านะคะเอาเป็นเบอร์นี้แล้วกัน นี่ได้มาแล้วทุกคน ของรางวัล ในวันนี้เออได้หมากลับไปเลี้ยงที่บ้านเลยนะ อืมเขาให้หมาแล้วก็ต้องเอาหมากลับไปเลี้ยงเลยนะเหมียวนะ เฮ้ยออกไปเลยนะอย่าเข้ามาใกล้นะเหมียวไม่ชอบอ่ะใจเย็นเหมียวใจเย็นอย่างน้อยก็เป็นของรางวัลในวันนี้นะของรางวัลชิ้นใหญ่เลยด้วย และเมื่อเรานะคะได้ตั๋วมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็เอามาแลกของรางวัลได้ตรงนี้ค่ะทุกคนมาดูกันดีกว่าว่าพี่ซีจะแลกอะไรได้บ้างนะคะเอ๊ะมีของเพียบเลยโอ้โหทุกคน เหมือนเราจะมีเยอะใช่ปะแต่ว่านั่นแหละบางอันมันเด้งมาแบบเป็นหมื่นๆเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะวันนี้แลกสิ่งนี้ไว้ก่อนละกันนะคะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้ขอตัวไปสะสมตั๋วก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า